Yeah แต่พี่สัญญากับหนูตรงนี้ ว่าพี่ไม่รักใครเท่าหนูเลยนะให้น้องพิจารณา ผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้พี่ให้น้อง
ก็สวัสดีครับ อยู่กับพี่บิ๊กช่อง SQ5 Channel นะครับ และตอนนี้พี่อยู่กับบนเว็บ GODLIKE นะครับ เว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับ และเว็บตอนนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดและก็ติดตั้งผ่านระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ได้แล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับสำหรับเว็บไหนนะครับที่สามารถดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันได้นะครับ ถือว่าเป็นเว็บที่ปลอดภัยนะครับ พอได้รับการจดทะเบียนเชิงพาณิชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พี่จะมาเติมเครดิตให้น้องๆดูนะครับ สามารถเติมได้ทั้งพร้อมเพย์ธนาคาร True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวพี่จะเลือกเป็นในส่วนของ True Wallet นะครับ กด Copy มานะครับ นี่นะครับเข้าไปแล้วก็กดวางนะครับ โอนเงิน 50 บาทผ่าน True Wallet นะครับไปยังหมายเลขบัญชีนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้น้องๆเอาหมายเลขอ้างอิงนะครับมาใส่นะครับนี่นะครับ500969 อันนี้นะครับก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับเข้าเลยนะครับเครดิตก็นี่นะครับเครดิตใต้ล่างวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ50 เครดิตนะครับตอนนี้นะครับเพชรพี่มี
Okay.
13,844 นะครับเดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูนะครับว่าจะได้เลยหรือเปล่านะครับก็ให้น้องๆเลือกสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสุ่มครั้งละ 10 เครดิตนะครับ ครั้งแรกนะครับได้ไหมเอ่ย เฮ้ย 3,697 เพชรนะครับโอ้โหโคตรเยอะครับเดี๋ยวสุ่มอีกทีนะครับมีอยู่ 40 เครดิตต่อเลยนะครับ มันเป็นแอปพลิเคชันโอ้โหไม่ได้นะครับครั้งนี้เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันนะครับน้องๆแล้วก็ได้รับการจดทะเบียนที่ถูกต้องนะครับ rate drop มันเลยดีนะครับ เอ้ยนี่ 1,000 เพชรนะครับ 1,052 เพชรนะครับ พี่บอกเลยนะครับแอปไหนที่มีแอปพลิเคชันนะครับเว็บไหนที่มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดนะครับสุ่มออกดีมากนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับน้องๆคนไหนที่อยากให้พี่สุ่มนะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวพี่สุ่มให้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดมานะครับโอ้โห คราวนี้ไม่ได้นะครับ หมดแล้วนะครับเครดิตหมดก็สำหรับเว็บนี้นะครับสุ่มเสร็จแล้วก็เพชรเด้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับก็มาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ GODLIKE นะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งได้เลยนะครับน้องๆ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel ของเราอีกเช่นเคยนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตในส่วนของไอเทมใหม่นะครับที่จะเข้าเซิร์ฟไทยอีกประมาณสัก3-4 วันนี้นะครับ3-4 วันข้างหน้านี้ครับในส่วนของไอเทมที่พี่จะอธิบายแล้วก็จะรีวิวนะครับจะเข้าในส่วนของเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นะครับในส่วนของไอเทมชิ้นนั้นจะเป็นในส่วนของไอเทมชิ้นไหนนะครับเราไปดูในส่วนของวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการได้รับในส่วนของไอเทมชิ้นนั้นๆกันเลยนะครับ ในส่วนของไอเทมชิ้นแรกนะครับเป็นในส่วนของคาตานะนะครับเรียกว่าคาตานะไฟนะครับไฟนะครับที่ไม่ใช่ไฟนะครับเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยก็เป็นแบบแก๊สอะไรประมาณนี้นะครับไฟมันไม่ได้มีแค่สีแดงนะครับสำหรับคำอธิบายของเจ้าคาตานะตัวนี้นะครับน่าจะเป็นในส่วนของคาตานะไฟที่เป็นแบบแก๊สอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆก็ชื่อเต็มๆเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกหนึ่งไอเทมนะครับเป็นในส่วนของชุดผู้ชายชุดนี้เลยนะครับชุดนินจานะครับ Metallic นะครับ Metallic Sword Master นะครับ Metallic Sword Master นะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้าไทยเร็วๆนี้แน่นอนนะครับอีกประมาณไม่เกิน5วันนะครับ ก็น้องๆเห็นสตรีมเมอร์บางคนนะครับได้ในส่วนของชุดนี้มาแล้วนะครับก็เป็นที่แน่นอนนะครับไม่เกิน5วันแล้วก็ไม่เกินประมาณ7วันนะครับ อัปเดตมาอย่างแน่นอนนะครับมีในส่วนของชุดผู้ชายนะครับแล้วก็มีในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับชุดผู้หญิงเรียกว่าชุดโคมนะครับโคม Sword มาแวนนะครับโคม Sword มาแวนอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นชุดนินจาผู้หญิงนะครับชุดนี้สวยมากๆเลยนะครับสำหรับเสื้อนะครับแล้วก็ทรงผมนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับสำหรับทั้ง2ชุดนี้นะครับ ก็ไปดูในส่วนของไอเทมอีก1ชิ้นนะครับเป็นในส่วนของ Ice Wall ครับชิ้นนี้เรียกว่า Phantom Predator นะครับก็เป็นแบบ ความหายนะอะไรประมาณนี้นะครับIce Wall หายนะอะไรประมาณนี้นะครับ Phantom Predator นะครับเป็น Ice Wall ที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับก็จะไล่ๆเลี่ยกันนะครับ3 4 5 วัน 6 7 วันอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ Ice Wall นะครับ Phantom Predator นะครับจะอัปเดตเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็อีก1ชิ้นนะครับเป็นในส่วนของ AWM นะครับ AWM ชิ้นนี้มีเอฟเฟกต์เมื่อเปิดตัวด้วยนะครับ อ่านว่า AWM Waver นะครับ Waver Breaker Gas นะครับAWM Waver Breaker Gas นะครับก็เป็นในส่วนของธีมแก๊สนะครับไฟสีแดงนะครับที่ไม่ใช่ไฟนะครับก็เป็นแก๊สนั่นเองนะครับ <laughs> ก็เป็นแก๊สนะครับสำหรับ AWM ในส่วนของตัวนี้นะครับอัตราการยิง1นะครับเจาะเกราะ2แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ลงไป1นะครับก็ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับเจ้า AWM ตัวนี้นะครับและไปดูไอเทมอีก1ชิ้นนะครับเป็นในส่วนของ M1917 นะครับหรือว่าลูกโม่ของเรานั่นเองนะครับในส่วนของลูกโม่ตัวนี้นะครับก็ชื่อเหมือนกันเลยนะครับเป็นในส่วนของแก๊สเหมือนกันนะครับระยะ1นะครับแมกกาซีน1แล้วก็ลดความแม่นยำลงไป1นะครับก็สายยิงไกลนะครับสายไฮไลท์ลากหัวนะครับก็ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับ M1917 กระบอกนี้นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการเล่นในกิจกรรมนี้กันเลยนะครับ ก็มาดูในส่วนของชุดแรกนะครับเป็นในส่วนของชุดนินจาผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับในส่วนของทางเซิร์ฟจีนนะครับอัปเดตมาเป็นในส่วนของ Lucky Royale นะครับก็ครั้งละ600เพชรนะครับแล้วก็สะสมโทเค็นนะครับไปแลกในส่วนของของรางวัลนะครับมีในส่วนของเสื้อนะครับกางเกง แล้วก็รองเท้านะครับแล้วก็ทรงผมสีชมพูสุดจ้าบของเรานั่นเองนะครับ4ชิ้นนะครับสำหรับ สวอตมาเวนนะครับสวอตมาแวนอะไรประมาณนี้นะครับชุดโครมสวอตมาแวนนะครับสำหรับเซตผู้หญิงชุดนี้เลยนะครับเสื้อกับทรงผมนะครับแนะนำเลยนะครับในส่วนของชิ้นต่อไปเป็นของผู้ชายนะครับ Metallic นะครับ Sword Master นะครับ ก็มีในส่วนของเสื้อนะครับเสื้อแบบ ผ้าคลุมนะครับ ก็ เท่นะครับพี่คิดว่าเท่นะครับในส่วนของกางเกงนะครับชุดนี้มี5เซตนะครับมี5ชิ้นนะครับ1เซตมี5ชิ้นนะครับ ในส่วนของรองเท้าก็ปกตินะครับ ในส่วนของทรงผมนะครับโคตรเท่เลยนะครับมีแบบ ผมยาวถักเปียอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ผ้าปิดปากนะครับในส่วนของผ้าปิดปากสีแดงนะครับ ก็โอเคครับมีเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุดผู้ชายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากนะครับชุดเต็มๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะก็ในส่วนของเซิร์ฟนอกนะครับใช้ในส่วนของเหรียญนะครับ100เหรียญแรกในส่วนของชุดผู้ชายแล้วก็80เหรียญแรกในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับก็มาต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเซิร์ฟไทยนะครับจะอัปเดตมาเป็นในส่วนของกิจกรรมแบบนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดอัปเดตมาเป็นแบบนี้นะครับน่าจะหมดประมาณ 1,500 เพชรขึ้นนะครับเพราะว่าสะสม100เหรียญเลยนะครับก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเซิร์ฟไทยจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับก็ถ้าเป็นแบบกิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อหน่อยนะครับเพราะว่า ต้อง100โทเค็นเลยนะครับพี่ว่าค่อนข้างที่จะแพงนะครับสำหรับชุดเซตผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้ก็ชุด Metallic นะครับ Sword Master นะครับ เปิดเพื่อรับเซตโอเคนะครับก็ไม่มีคำอธิบายนะครับสำหรับเซตนี้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของเซตผู้หญิงกันบ้างนะครับเซต แพ็คโคมสวอตมาแวนนะครับ โคมสวอตมาแวนนะครับสำหรับเซตผู้หญิงนะครับก็ชุดเต็มๆเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เวลาเคลื่อนไหวนะครับก็กระพือตรงผ้าคลุมแล้วก็ทรงผมได้ด้วยนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ ก็โอเคครับไปดูในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปนะครับเป็นในส่วนของคาตานะนะครับคาตานะ ไฟนะครับที่ไม่ใช่สีแดงนะครับก็เป็นแก๊สนั่นเองนะครับคาตานะแก๊สอันนี้นะครับก็ ในส่วนของเซิร์ฟนอกนะครับอัปเดตมาแล้วนะครับก็อันนี้จะเป็นในส่วนของทางเซิร์ฟเวียดนามนะครับอัปเดตมาเป็นในส่วนของตารางล็อกเกอร์8ช่องนะครับก็ในส่วนของรางวัลรองนะครับเป็นในส่วนของคาตานะแก๊สอันนี้เลยนะครับคาตานะ Indigo Burn นะครับรู้ ใช่ไหมว่าไฟที่มันไม่ใช่สีแดงอีกต่อไปหมายถึงอะไรนะครับ ก็เป็นแก๊สนั่นเองนะครับสำหรับคาตานะชิ้นนี้นะครับน้องๆก็เป็นตารางล็อกเกอร์ 8 ช่องนะครับในส่วนของทางเซิร์ฟนอกนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าในส่วนของทางเซิร์ฟไทยอาจจะเป็นในส่วนของแบบวงล้อนะครับแล้วก็สุ่มได้ทั้งเพชรแล้วก็ได้ทั้งคาตานะก็ได้นะครับในส่วนของทางเซิร์ฟไทยนะครับก็ในส่วนของไอเทมที่พี่กล่าวมาข้างต้นนะครับอัปเดตมาอย่างแน่นอนนะครับไม่เกิน 7 วันนี้นะครับทั้งหมดจะอัปเดตเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องรอติดตามนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมนะครับในส่วนของทางเซิร์ฟไทยจะเป็นแบบไหนนะครับก็แน่นอนนะครับ เมื่ออัปเดตมานะครับช่องพี่ก็จะสุ่มให้น้องๆดูอีกเหมือนเดิมนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับพี่มาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมคร่าวๆประมาณนี้นะครับน้องคนไหนที่ชื่นชอบในส่วนของกิจกรรมล่วงหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามช่องพี่ไว้เลยนะครับเพราะว่าจะมารีวิวก่อนใครอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับมาพอสมควรแล้วนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายเลยของทางเรียกมาก่อนเรียบร้อยนะครับส่วนโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ SQ5 Channel